ทำอะไรครับเราจะมาดู อันนี้อะไรอันนี้คิตตี้อันนี้ปู่คิตตี้นะครับปู่คิตตี้นี่เราก็มาอยู่คิตตี้เราก็จะมากินอาหารคิตตี้กัน ก็จะมีเค้กมีเครื่องดื่มที่เกี่ยวกับคิตตี้เยอะแยะมากมายแต่วันนี้เราจะกินเมนู แนะนำนี่สตรอเบอรี่โยเกิร์ต 6,500 วอน 300 กว่าบาทมั้งใช่ปะ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
โอเคเดี๋ยวเราไปสั่งสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแล้วราคา 6,500 บาทแล้วเราได้คิวหรือได้อะไรก็ไม่รู้คิวที่ 16 อันนี้คิวที่ 18 ไม่รู้งง
อ๋อ ที่บอกคิวหรือเปล่า
ที่บอกคิวเหรอแล้วก็เราค่อยถามรอเขาตอนนี้ บรรยากาศ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าอันนี้คืออะไร ตอนแรกเรานึกว่าบัตรคิวใช่ป่ะแต่ที่มันไม่ใช่มันไม่ใช่
มันเป็นอะไรครับ
มันคือเวลาเราได้อาหารแล้วมันจะสั่นแต่มันสั่นให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันได้อาหารแล้วแล้วเราก็ไปรับอาหาร นี่คือความไฮเทคของมัน นะครับตอนนี้มันสั่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับอาหารกัน ไปเลยตามไป สั่นมีแบบรู้สึกไงบ้างครับ
นะ
รู้สึกไงบ้างครับระบบนี้
ก็ดีนะ
ก็ดีเหรอ
น่านำไปใช้
<laughs> น่านำไปใช้ อันนี้สั่นแล้วเรามารับอาหาร ปึ๊บรับอาหาร โอเค มารับแล้วนะครับเรียบร้อย
โอเค
ไปกินกัน ตอนนี้เราก็ได้อาหารแล้วเขาเรียกว่าสตรอเบอรี่โยเกิร์ตซึ่งไกด์แนะนำว่าต้องมากิน เขาว่าอร่อยมากเราลองชิมดู อร่อยมากเขาปั่นแบบละเอียดมากแล้วก็รสชาติของสตรอเบอรี่กับโยเกิร์ตเนี่ย มันกลมกลืนกันเดี๋ยวชิมวิปครีม
6,500
วิปครีมนี่ก็โคตรอร่อยเลย
Wow.
มันแบบ มันใช่อ่ะมันใช่ต้องมากินนะครับต้องมากิน
Yeah.
อร่อยดีครับ
เนี่ยวิปครีม นี่อร่อยมากเลยเนี่ย
รสชาติลงตัวหมดทุกอย่าง
เป็นไงครับ กลมกล่อมกลมกล่อมต้องกิน
อยากให้มาลองจริงๆ
ลองนะครับลอง เอาละครับดูรายการอ๊อดอ๊อดนะครับอย่าลืมกด subscribe ข้างบนนะครับ subscribe นะฮะฝากติดตามด้วยครับรายการอ๊อดอ๊อดตะลุยเกาหลีนะครับมีหลาย EP หลายตอนนะครับติดตามนะครับรายการย้อนหลังข้างล่างนี้เลยครับข้างล่าง กดกันหรือยังครับกดข้างบนนะครับกดบนสุดแล้วก็กดล่างนะฮะกดกันเยอะฮะบนล่าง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 กดกันเยอะๆนะครับ